ใช่แล้วครับ ในวิดีโอนี้เรามาทำการทดลองเกี่ยวกับเทียนดีกว่าครับโอ้ยแล้วจะทำให้มันมืดน่ากลัวทำไมเนี่ย
เอ้า คุณกำลังรับชม 555 Infinity
ว้าว intro ก็งานดีเหมือนกันนะเนี่ยสวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับวันนี้ครับผมมี 8 การทดลองเกี่ยวกับเทียนมาฝากเพื่อนๆครับเรามาลองเล่นลองทำให้มันสนุกสนานไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับก็ไม่มีอะไรมากเรามาเริ่มกันเลยครับในการทดลองแรกครับ มาในการทดลองแรกนี้นะครับนี่คือเวลาเราดับเทียนเนี่ย มันจะมีควันขึ้นอย่างนี้เห็นไหมครับเขาบอกว่าเราสามารถจุดไฟจากควันตรงนี้ได้ครับไม่เชื่องั้นเดี๋ยวลองดูเลยดูเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เห็นไหม
นี่ขนาดจุดแบบสูงด้วยนะ เอาใหม่เอาใหม่
เผื่อเพื่อนดูไม่ชัดเดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบนะครับ
เราจะจุดแบบระยะสูงกันเลย ไหน ไหน อ๋อ อ๋อ อ๋อไหนอะ
เอาใหม่จุดใหม่มันดับแล้ว
ทำไมรอบนี้ไม่ได้แล้วอะ
แสดงว่ามันไม่ได้ทุกครั้งเห็นไหมครั้งนี้ไม่ได้เฉยเลยเดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบใหม่อีกรอบ
เออ เฮ้ยแต่เมื่อกี้ครั้งแรกสวยเลยนะ
ครั้งแรกแบบได้ปุ๊บเลยต้องให้มันควันมันเยอะขึ้นหน่อยก่อนเนาะให้มันแบบจุดเยอะๆติดเยอะๆก่อนควันจะได้เยอะ ลองดูใหม่อีกรอบนะครับ ว้าวถ้าดูเป็นภาพสโลว์จะสวยกว่านี้ดู ว้าวเป็นไง
ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น
วู้
ทำได้จริง
เนี่ยการทดลองแรกก็ตื่นเต้นขนาดนี้แล้วเป็นไงล่ะเอาไปลองทำกันดูนะครับทีนี้ลองย้อนกลับดูมั่งนะเราลองเอาอันที่จุดนี้ให้เป็นควันก่อนนะฟึบควันติดไหม
ไหนเดี๋ยว
มาไหม มาไหมไม่มาไม่ถึงมันควบคุมควันยาก
ไม่ควันไม่ได้ควันมันปลิวไปไง
เอาใหม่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  ฟึบ ติดไหมติดมาสิ แบบนี้ไม่ได้นะคล้ายๆว่าควันของเทียนที่เนี้ยมันไปพัดให้ลมมันออกไปทางเนี้ยมันเลยไม่ติดไฟมาไงเนาะแต่ก็โอเคแต่ก็ทำการทดลองนั้นก็คือได้จริงๆเห็นไหมเราสามารถจุดกลับมาได้ฮู้สุดยอดสุดยอด
จุดจากควัน
การ ทดลองแรกสำเร็จสำเร็จ ไปดูการทดลองต่อไปกันเลยครับ และในการทดลองที่2นี้นะครับคือวิธีการดับเทียนโดยการไม่เป่าครับ มันก็มีขั้นตอนที่นิดนึงนะขั้นตอนอะไรหัวเราะอะไรหัวเราะอะไร มีขั้นตอนหน่อยนึงมาเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดู2อันจะได้รู้ว่าวิธีนี้มันได้ผลจริงๆนะครับนี่เราใส่น้ำเปล่าลงไปในแก้วก่อนนะครับเราได้เปรียบเทียบให้ดูว่าถ้าเกิดอันที่เราผสมกับไม่ผสมมันจะได้ผลที่แตกต่างกันนะครับเราจุดเทียนก่อน นี่เราหยอดน้ำตาเทียนลงไปก่อนนะครับตรงนี้ถ้าถามว่าทำไมต้องหยอดน้ำตาเทียนลงไปก่อนนะครับเพราะว่าผมดูคลิปของต่างประเทศมาเขาทำอย่างนี้ครับผมก็เลยทำตามเขาครับ
<laughs> มีหลักการขึ้น
ก็ยังไม่รู้เลยครับว่าทำเพื่ออะไรแต่ก็ทำตามเขาเพื่อให้ได้ผลออกมาตามเขาไงให้มันผลออกมามันว้าวว้าวว้าวแล้วทีนี้ครับอีโนครับเราไปหาซื้อผงอีโนมาคือถ้าเกิดเราอยากจะดับเทียนนะเราอย่าเพิ่งเป่านะครับเราวิ่งไปหาซื้อผงอีโนมาเพื่อที่จะดับเทียนโดยการไม่เป่าไงนึกออกไหม ดูนะ
ถ้าเป่าง่ายกว่าไหม
เฮ้ยมันก็ไม่เฟี้ยวดิ จะให้ดับเทียนธรรมดาเหมือนชาวบ้านได้ไงอ่ะนี่ใส่อีโนลงไปครับ ปึ๊บเห็นไหมดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับถ้าเราจุ่มเทียนลงไปในแก้วอย่างนี้นะดูนะ
อ๋อคือยังไม่ถึง
คือเห็นเขาว่าการที่เอาอีโนใส่ลงไปในน้ำแล้วก็น้ำตาเทียนเนี่ยมันเกิดเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาซึ่งก็น่าจะรู้นะว่าไฟมันต้องใช้ออกซิเจนในการจุดนะมันมีออกซิเจนมันถึงติดไฟพอตรงนี้มันมีแต่คาร์บอนไดออกไซด์มันก็เลยดับอยู่นะนี่ยังไม่ถึงน้ำนะดูดีนะ
อีกรอบอีกรอบ
เห็นไหม
ว้าว
เดี๋ยวเราเปรียบเทียบไปดูถ้าเป็นฝั่งแก้วน้ำเปล่านะ ไม่ดับเห็นไหม
อืม
ไม่ดับไม่ดับแต่อันนี้ครับถ้าเข้าเขตแก้วปุ๊บ ดับเลย เป็นไงล่ะนี่แหละวิธีการดับเทียนโดยการไม่เป่าครับเผื่อบางคนจะมองว่าพี่จะบ้าหรือเปล่าแค่ดับเทียนต้องไปซื้ออีโนเนี่ยนะผมมีทางออกให้นี่ไม่ซื้ออีโนครับแต่วิ่งไปซื้อน้ำส้มสายชูและโซดามาครับเพราะเขาบอกว่ามันมีผลเหมือนกันครับเวลามันผสมกันมันเกิดเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาเหมือนกันครับแต่ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดูมา
อืม
ก็โซดาครับปึ๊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 บ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปครับดูดีๆสังเกตนะครับ ว้าว นี่อันนี้มันอาจจะดูมีเอฟเฟกต์มากนะแต่ดูผลที่เกิดขึ้นนะครับนะ
ว้าว
เห็นไหม ดับเหมือนกันนั่นแหละครับนี่คือ2สูตรนะถ้าเพื่อนอยากดับเทียนโดยการไม่เป่านะครับไปเลือกก็ได้จะใช้อีโนหรือจะซื้อโซดาบวกน้ำส้มสายชูก็ได้นะครับเห็นไหม
โอ้ย
สุดยอดครับ
ยุ่งยากทั้งสองแบบนะ
<laughs> ไม่ดูคลิปมาทำอย่างนี้แล้วก็ลองทำดู
เออไม่แต่นี้คือแบบเออเราไม่รู้เออ
นั่นแหละแต่มันคือความรู้ ใช่ว่ามันเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับทั้ง2อันเลยนี่แหละการทดลองที่2เฟี้ยวปะล่ะเอาไปใช้กันก็ได้นะถ้าเกิดชอบอะไรที่มันแบบยุ่งยากเอาไปใช้กันนะครับโอเคไปงั้นเราไปดูการทดลองที่3กันเลยครับ ในการทดลองนี้นะครับผมตั้งชื่อให้ว่าเทียนกระหายน้ำครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรรู้ไหมว่ามันดูดน้ำอันนี้คือเทียนจะดูดน้ำครับดูดยังไงมาดูกันครับขั้นแรกเราก็วางไว้ที่พื้นก่อนนะครับปึ๊บ แล้วก็จุด ไปเลยจากนั้นเราก็เทน้ำลงไปครับอันนี้คือน้ำเปล่านะครับเป็นผมใส่สีผสมอาหารเพื่อให้เห็นชัดเจนเดี๋ยวมันมองไม่ชัดนะครับคือน้ำเปล่าเลยนะแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปที่ข้างๆนะครับ เราดูนะว่ามันจะดูดน้ำยังไงนะครับเราเอาแก้วเปล่าๆครอบลงไปครับสังเกตปริมาณน้ำในแก้วนะครับตอนนี้ยังไม่มีนะ ดูนะครับ เห็นไหม พอเทียนดับปุ๊บมันดูดน้ำกรึบเข้ามาในแก้วเลยตรงนี้เห็นไหมครับมีน้ำเข้าไปในแก้วแล้วมันอาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่แต่มันก็คือดูดเข้าไปดูกันทันไหมเมื่อกี้ โฟกัสทันปะ
อืม
นะทำให้ดูใหม่อีกรอบเผื่อบางทีเมื่อกี้เพื่อนๆมองไม่ชัดเดี๋ยวดูกันใหม่อีกทีนะสังเกตกันใหม่ดีๆนะตอนครอบแก้วลงไปเพื่อนๆมองก่อนนะครับว่ามันจะยังไม่มีน้ำนะแล้วสักพักหนึ่งพอเทียนดับปุ๊บน้ำพุบเข้าไปเลยดูนะครับ
อืมอุ้ยอันนี้ชัดกว่าอันแรก
เห็นไหมครับถ้าดูไม่ชัดดูภาพช้าอีกทีก็ได้ครับจังหวะเทียนดับดูครับ
นะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าเทียนกระหายน้ำมันดูดน้ำกุ๊บเข้ามาเลยเห็นไหมครับถามว่ามีประโยชน์อะไรบ้างครับการทดลองนี้ต้องถามตากล้องครับมีประโยชน์อะไรครับ นั่นนี่ประโยชน์อะไรอ่ะต้องมีอะไรประโยชน์อะไรสักอย่างที่คิดดิคิดแล้วคิดแล้วคิดไม่ออกช่างมันเถอะแต่มันก็เป็นอะไรที่มันว้าวว้าวเนาะคือเราดูแล้วมันแบบอุ้ยอุ้ยอู้ว้าวอู้อะไรประมาณนี้นะโอเคเลยนะโอเคเดี๋ยวดูจังหวะที่เปิดออกด้วยนี่ดูนะดูนะเวลาเปิดออกนะ
เออมันว้าวอ่ะคือสิ่งที่เราไม่รู้ หนึ่งสองสาม
นี
อื่ ม
โอเคนี่แหละครับการทดลองที่3ของเราครับสุดยอดบ้างไปเดี๋ยวไปดูการทดลองต่อไปกันดีกว่าครับ คือถ้าเป็นปกติเราเอาลูกโป่งไปเจาะเทียนนะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับถ้าเทียนกับลูกโป่งครับ โอเคแต่ครับแต่ผมมีวิธีทำให้ลูกโป่งไม่แตกเวลาโดนเทียนครับโอ้จะมัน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 จะแป๊บ นี่ครับตอนนี้ลูกโป่งเราก็อยู่ยงคงกระพันแล้วครับดูนะครับ
เดี๋ยว
ว้าวเป็นไง เป็นไงครับไม่แตกครับดูดิ
อื
ตูดดำแต่ไม่แตกครับโอ้โห
ม
เฮ้ยแอบเสียวอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวก็หวัดเสียวเนี่ย
เห็นไหมนี่ตูดดำแต่ไม่แตกครับงอ เป็นไงครับ จริงๆมันมีหลักการอะไรบ้างหรอดิมองข้างในลูกโป่งดีๆเห็นไหม
อืม
นี่ครับคือใส่น้ำเข้าไปในลูกโป่งก่อนที่จะเป่าครับความร้อนมันมาโดนน้ำอ่ะมันไม่ได้ร้อนทำให้ลูกโป่งแตกได้นะครับแต่ก็ต้องเอาเป็นตรงที่น้ำเนี่ยให้โดนนะ หมดกัน เนี่ยคือจังหวะเมื่อกี้ที่ผมเอามาลงอ่ะมันไม่โดนตรงน้ำจังๆไง
ไม่โดนน้ำ
มันน้ำมันโยกเยกอยู่มันก็เลยแตกอย่างนี้ครับแต่ถ้าเกิดโดนตรงน้ำอ่ะยังไงก็ไม่แตกเห็นไหมตูดดำเลยอย่างที่เห็นไปเมื่อตะกี้นะครับแสดงว่าอันนี้ก็ได้ผลจริงๆตามที่เราดูในต่างประเทศมาครับใช่เลยเยี่ยม ไปดูการทดลองต่อไปกันดีกว่าครับ